สุภาษิตบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสามข้อสุดท้ายเขาตายเพราะขาดวินัยในชีวิตเพราะความโง่อย่างยิ่งของเขาเขาจึงหลงเจิ่นไปข้อนี้สำคัญมากในบทที่ห้าทั้งบทพูดถึงกับดักของการล่วงประเวณีพูดถึงอันตรายเหลือเกินหากใครก็ตามตกไปในกับดักของมารซาตานแห่งการล่วงประเวณีนั้นพูดถึงดีเหลือเกินใครที่สามารถรอดพ้นจากกับดักแห่งการล่วงประเวณีแล้วก็มาสรุปอย่างสวยงามในข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าคนเหล่านั้นที่ตกลงไปในกับดักแห่งการล่วงประเวณีคนเหล่านั้นที่เดินไปสู่หนทางแห่งหายนะเพราะว่าเขาขาดวินัยในชีวิตเพราะความโง่ของเขาเขาจึงหลงเจินไปคนเหล่านั้นที่ปฏิเสธคำสั่งสอนจะพบกับอันตรายเมื่อกติกาของพระเจ้าบอกว่าให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้แต่เขาไม่ทำตามกติกาในบางโรงเรียนบอกว่านักเรียนครับทุกคนต้องเอาเสื้อใส่ไว้ในกางเกงนะครับจะได้เรียบร้อยสวยงามซึ่งบางโรงเรียนก็ไม่ได้บอกอย่างนั้นแต่โรงเรียนเนี่ยบอกว่าทุกคนให้เอาเสื้อใส่ไว้ในกางเกงคนที่ไม่เชื่อฟังกติกาเอาเสื้อออกมานอกกางเกงเขาไม่มีวินัยในกติกาของโรงเรียนนั้นในทำนองเดียวกันพระเจ้ามีกติกาของพระองค์ในการดำเนินชีวิตคนเหล่านั้นที่ขาดวินัยคือว่าไม่ทำตามกติกาของพระเจ้าปฏิเสธคำสอนของพระเจ้าเดินตรงกันข้ามกับทางที่พระเจ้าบอกทางที่พระเจ้าเตือนในที่สุดเขาจะพบกับอันตรายเข็มทิศมีประโยชน์ก็จริงแต่หากเรามีเข็มทิศแล้วไม่สนใจเข็มทิศเข็มทิศนั้นก็ไม่ช่วยอะไรเราเลยเราก็ยังจะหลงทางอยู่ดีคำสอนที่ดีๆจากพระคำของพระเจ้าคำเตือนที่ดีๆจากพระธรรมสุภาษิตจะไม่ช่วยอะไรเราเลยหากเราไม่สนใจไม่นำมายึดเอาไว้และใช้ในชีวิตของเราสุดท้ายคนเหล่านั้นที่ปฏิเสธคำสอนคำเตือนจากพระคำของพระเจ้าเขาก็จะหลงผิดไปอยู่ดีปกติแล้วคนที่ตกลงไปในกับดักแห่งการล่วงประเวณีไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้เขารู้ไว้ไหมว่ามันอันตรายเขารู้ไหมว่าสุดท้ายมันทำลายชีวิตของเขาทำลายอนาคตของเขาทำลายเกียรติของเขาทำลายทั้งหมดของเขารู้ทำไมจะไม่รู้ส่วนใหญ่รู้แต่ที่ตกลงไปเนี่ยเขาเพราะว่าเขาไม่ได้เลือกสิ่งที่ดีกว่าเขาไม่ได้เลือกการที่ไม่ล่วงประเวณีเขาไปเลือกอีกแบบหนึ่งแทนเขาตายเพราะขาดวินัยในชีวิตดังนั้นคนที่ขาดวินัยในฝ่ายวิญญาณกำลังตกอยู่ในอันตรายคนที่ขาดวินัยในฝ่ายวิญญาณก็คือคนที่ไม่ทำตามพระคำของพระเจ้าแล้วทำยังไงเราจะสร้างวินัยในฝ่ายวิญญาณวินัยในฝ่ายวิญญาณเกิดจากการทำบ่อยๆทำอยู่เสมอๆมีคำแนะนำง่ายๆคือในการอ่านพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอจัดเวลาอ่านพระคำของพระเจ้าอธิษฐาน อธิษฐานอยู่เสมอนะอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าสอนขอพระเจ้านำแล้วก็รักษาชีวิตให้บริสุทธิ์โดยการพอรู้ตัวว่ามีอันไหนเป็นบาปก็ทิ้งบาปกลับใจทิ้งสารภาพกลับใจสารภาพกลับใจสารภาพกลับใจคือเราทำบาปกันได้เราผิดกันได้เราพลาดกันได้เราเป็นคนนี่เนาะก็พลาดกันทุกวันเนี่ยนะพลาดกันได้แต่ต้องรักษาวินัยไว้ก็คือว่าทุกครั้งที่พลาดกลับมาสารภาพบาปกับพระเจ้ากลับใจขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อันนี้คือวินัยในฝ่ายวิญญาณแล้วก็ถ้าเรารักษาวินัยในฝ่ายวิญญาณเนี้ยเราจะปลอดภัยแต่ในข้อนี้เตือนว่าเขาตายเพราะขาดวินัยในชีวิตคนที่ขาดวินัยในฝ่ายวิญญาณเขาจะตายลงเรื่อยๆตายลงเรื่อยๆและสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะล้มลงในบาปจมอยู่ในความทุกข์ระทมอย่างที่สุดดังนั้นวันนี้หากเราผิดพลาดพลั้งไปให้เรากลับมารักษาวินัยสารภาพบาปกับพระเจ้าขอการอภัยแล้วลุกขึ้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่าจมอยู่ในบาปนั้นต่อไปเพราะว่าหากเราจมอยู่ในบาปนั้นต่อไปในที่สุดเราจะหลงเจิ่นไปจากทางของพระเจ้าวันนี้หากคุณผิดพลาดพลั้งไปแล้วไม่เป็นไรครับเริ่มต้นใหม่ได้กลับมาหาพระองค์รักษาวินัยฝ่ายวิญญาณอ่านพระคำของพระเจ้าอธิษฐานสารภาพบาปกลับใจใหม่ทุกครั้งที่ผิดพลาดกลับมาหาพระเจ้าสารภาพบาปกลับใจและเริ่มต้นใหม่และพระองค์พร้อมที่จะช่วยเราให้เริ่มต้นใหม่เสมอ ขอบคุณพระเจ้า